มีช่วงหนึ่งเรื่องของญาตินี่ฟอกเงิน เป็นยังไง
ค่ะ ตกใจมาก
ครับ
ช็อกเลยค่ะ ตอนนั้นช็อกอยู่กินไม่เป็นแล้ว
อืม
พอดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดทุกคลิปค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนี้และก็ช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะคะทั้งๆที่บางทีมีเวลามีข่าวเด็ดเนี่ยนะคะเราก็จะคุยกันแล้วก็ลงข่าวคล้ายๆกันเลยค่ะแต่ทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาชมกันขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจอย่างมากเลยนะคะก่อนมาฟังข่าวต่อไปนี่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วของของเราด้วยนะคะน้องใหม่ด้วยค่ะภูเหล็กไฟมาแล้วค่ะแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตามหัวข้อเลยนะคะหัวข้อที่ว่าย่าอาชิคือแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงน้ำตานางรำของปู่เขมอนันตเขตนะคะคือเนื่องมาจากเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ ปู่เขมดูข่าวว่าย่าอาชิ รับจ้างรำแก้บนได้ครั้งละสองร้อย ห้าร้อยหรือถ้า เอฟ ซี ต่างประเทศเมตตาก็จะได้เป็นพันหนึ่ง ย่าอาชิก็จะเอาไปคล้ายๆเหมือนไปไปประนอมหนี้กับธกส จ่ายดอกไปก่อนนะคะรายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยกลับถูกพวกกิ้งกือไปฟ้องไปฟ้องเลยนะคะไปแจ้งข้อกล่าวหาที่สน.กกตูมเลยนะคะว่าย่าอาชิฟอกเงินนะคะคือทำให้ย่าเนี่ยซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่า ฟอกเงินทำอะไรก็แค่ทำมาหากินนะคะนางรำก็ได้คนละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งหรือสองร้อยเนี่ยนะคะก็เอามาใช้จ่ายประจำวันนะคะก็เป็นรายได้นะคะถือว่าเป็นรายได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดต่อใครเลยนะคะเป็นอาชีพสุจริตแต่ว่ามีคนบ้ามีคนบ้าค่ะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแล้วว่าไม่ไม่ไม่ใช่กิ้งกือแล้วมั้งคะเป็นเออแมลงสาบท่อน้ำทิ้งนะคะไปฟ้องกล่าวหาว่าย่าอาชิฟอกเงินซึ่งจริงๆแล้วว่ามันไม่เข้าความผิดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าฐานความผิดเนี่ยนะคะการฟอกเงินหมายความว่าต้องเอาเงินที่มาจาก เอ่อการเอามาจาก หาจากการทำทุจริตนะคะ ทำทุจริตก็คือเงินมันจะดำใช่ไหมคะก็เอามาฟอกให้สะอาดนะคะก็ทำให้ขาวขึ้นนั่นคือเขาเรียกว่าฟอกเงินเช่นอาจจะมาจากการขายอะไรที่ผิดกฎหมายค้าของเถื่อนแล้วเสร็จแล้วพอได้เงินมาไม่รู้จะไปจ่ายที่ไหนก็เอาเอาไปชำระหนี้เนี่ยค่ะก็คือเนี่ยอันเนี้ยใช่เป็นการฟอกเงินแต่ว่า ไปเจาะจงว่าย่าชิรำเป็นรับเงินเป็นการฟอกเงินเนี่ยมัน ไม่รู้จะพูดยังไงกับสติปัญญาของคนระดับนั้น ซึ่งอ้างว่าเป็นประธานชมรม ซ้ำเติมเหยื่ออาชญากรรม ซึ่งมันไม่ใช่เลยค่ะ แล้วก็ปู่เข็มก็เห็นเอ่อเหตุการณ์ แล้วก็ปู่เข็มเนี่ยก็จะดูข่าวบ้านกกอกกันประจำนะคะ เนื่องจากปู่เข็มเนี่ยเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ เคยบวชอยู่ที่วัดถ้ำผาแอกนะคะ เคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ลิ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นปู่เข็มจะมีความเข้าใจของชีวิตประจำวันนะคะ การดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่นี่ นั่นก็เลยนึกถึงว่าเออน่าจะแต่งเพลงเนี่ยเหมาะมากเลยกับย่าอาชีที่เขาแบบน้ำตาตกในแล้วว่าช่วงนั้นคือก็ร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับ จึงได้กำเนิดเพลงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มอบให้เชฟยันนะคะ คือสายันวันสมพรนะคะ เป็นผู้ขับร้องเพลงนี้ ซึ่งวันนี้เชฟยันก็ได้เอาคลิปเพลงนี้ลงแล้ว ฝากท่านผู้ชมนะคะ ตามไปชมคลิปเพลงน้ำตานางรำของเชฟยันได้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ มาชมกันเยอะๆนะคะ ให้กำลังใจเชฟยัน ให้กำลังใจปู่เข็มผู้ประพันธ์เพลงนะคะ และปู่เข็มยังเป็นผู้ประพันธ์เพลงกิ้งกือถือดีที่ เป็นข่าวโด่งดังเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ที่ลุงพลนำมาร้องนะคะ ทำให้คนหลายข่าวซึ่งไม่ทราบที่มาที่ไปก็มั่วว่าลุงพลด้นสดวันนั้นเพื่อจะด่าส่งถึงใครสักคน คนนี้ก็มั่วได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะคะ ดิฉันก็อยากจะชี้แจงประมาณนี้ค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจว่าที่มาของเพลงน้ำตานางรำเนี่ย คืออะไรนะคะ ต่อจากนี้ไปเราจะได้เข้าใจแล้วเสพสื่อและค่ะฟังเพลงได้อย่างสนุกสนานนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ